ตัวอะไรคะ
อันเนี้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
อะไรตัวอะไรลูก
ตกเวลตก
พอละ
ด้านที่
มา แล้วลูกกินนมยัง
น้องยังกินแล้วน้องไม่กินน้ำแล้ว
ต้องกินชีจะได้แข็งแรง กินเยอะจะได้สตรอง
แม่ใช่ไหมอยากหน่อย
Good health.
หนึ่งแถว
Good health. You umbrella อ่ะเสร็จแล้วหยุดหยุดค่ะหยุด
แม่ มีไฟอยู่ไหมมีไฟอยู่ไหม
โอเค โอเคหยุด stop stop stop
แม่ น้ำดาเกินดู
มันหมดแล้วลูก เดี๋ยวเอาน้ำใส่แล้วกินเลย หยุดหยุดหยุดคุณแม่ยังไม่ได้ใส่เลยวางก่อนค่ะ ปล่อยมือ เดี๋ยวเดี๋ยว stop stop อืม stop ก่อน no คุณแม่เขย่าให้
แม่น้ำขยับเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยคุณแม่ต้องเขย่าให้ คุณคุณลูกเขย่าไม่เป็น
แม่ขยับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว ไม่ต้องเขย่าแล้วลูก อ่ะ กระดกกินได้เลยค่ะ อ่ะยืนอยู่กับที่แล้วกินนะ
อืมอร่อย
โอ้
อร่อย
แม่ยังเมื่อยเลยอะ เขาก็ จะมาทำอะไรนะ เอาคุณแม่จะมาดูนมลูก CELINE
เหนื่อยไหม
พี่จะได้ถุงนมแม่เอาไว้ไหนอ่ะ
อืม น้องฟูนะ อืม มามามองมองเนี่ยตึงตึงตึง ตึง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 อ่ะ อืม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 
คนเพิ่งกินนม
จ๊ะเอ๋ ว้าวพี่เชลล่ากินเบนไซรัปอ่ะ ว้าวกระดกเบนไซรัป จริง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 
ช่วยทำให้ขำหน่อยเดี๋ยว คุณแม่จะถ่ายรูปลูก
ให้เราน้องกินหมดแล้ว
เยี่ยมเลย มา เซล่า
Which one is
สีด้า
Which one is
เข้ามาข้างในดีกว่า
ตูดมือของแม่ มาเร็วน้องชิลินมานี่มานี่มานี่แม่เอามาเร็ว ขอถ่ายรูปน้องหน่อย เร็วมาเล่นกันเร็ว
เออ
น้องชิลิน น้องชิลินมาเล่นกันดีกว่า
บ้านแต่น้องเล่นลูกบอลน้องเข้าไปเล่นลูกบอลบ้าน อันเสีย
เดี๋ยว เราอะ
อันเสียอะไร
แม็กแม็กแม็กคุยให้เขาแบบหัวเราะหน่อย
ด้า พ่อแต่น้องงอใจชุดนะ
จ้าดา
พ่อแต่น้องงอใจชุดนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแล้วลูกเอาออกทำไม
ไปแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวนี้นะ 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 คุณแม่จะจะถ่ายรูปลูกนี่ไม่ได้เลยนะ รู้ไหมเขาจะไปไหน
อืม
ว่าจริงๆนะไอเรื่องสาย
น้องเล่นลูกบอลเหรอลูก
ได้ลูกบอลบ้าน
คุณพ่อ
พามาไงเลย
อ๋อคุณพ่อจับจับน้องให้คุณแม่แป๊บนึงนะ ได้ไหมคะ คุณแม่ขอถ่ายรูปน้องหน่อย
เดี๋ยว
มามา
เร็ว อ้า
ดีก็จะไปเซ็นทรัล
อ๋อน้องเลอเลย
จะไปกินน้ำร้านฟ้าฟรี
ว้าว
ฝันชัยจะเลี้ยง
อืม
อายุมาบ้านเลย
เอ้ยไม่เอาลูกเดี๋ยวลูกบอลเอ้ยเดี๋ยวลูกบอลเอาอย่า เอ้ยเปิดปิดเสียงไปก่อน
เบอร์ใครวะเนี่ย งงเลย
อาจารย์น้องเบียดน้องเบียดบ้านนะ
อะไรวะ
มาเลย
โอ้ยเบอร์มิจฉาชีพ
อืมมาเลยหวานหวาน หวาน one two three four five มาเลย one two three four five six seven eight nine ten อ่ะดูด้วยอ่ะหวาน อ่ะจู อ่ะฉี อ่ะ four อ่ะ five
เอ้ยไม่เข้าอ่ะ
อ่ะ six อ่ะ seven eight nine ten ถึง one two three four five six seven eight nine ten one one อ่ะ two อ่ะ three
ค้างหน่อย
อ่ะโจ อยู่นะ
ตอนได้ยินเสียง
อ้า หนึ่งสองสาม
หายหน่อยสิ
หนึ่งสอง วัน วันวัน four three one ว้าว โอ้ไอ้เหี้ยอืมอืมอ่า 哎呀，哎呀，哎呀，哦，你这这啊，
แต่ว่าจะถ่ายวิดีโอนะไปเฉลยกัน
อืม อืมอืม One two three four five six seven eight nine ten หนึ่งจริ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 ง จริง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  จริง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  อ่า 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 One two three four five six seven eight nine ten จึงจึงจึง จึงจึงจึง กางแขนกางแขนหน่อยกางแขน กางแขนชูแขนชูแขนชูแขนสองข้างชูแขนสองข้างชูแขนสองข้างเลย อะบ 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 One two three four five อืม เอา น้องเซล่ามาขี่หลังคุณพ่อ
ไปไปไปมือจากมือนะ
บ้า
โอ้ย
โอเค
เรียบร้อย
ถ้าแต่น้องเหี่ยวหรอ
อ้าวใครมาขี่หลังคุณพ่อ
เซรา
พี่เซล่ามาขี่หลังคุณพ่อ
พี่เซราพี่เซราต้องเก็บแล้วนะ
อ้าวพี่เซล่ามาขี่หลังคุณพ่อ
พี่เซราต้องเก็บฟาดบอลแล้วนะ เราจะนอนกันแล้วสามทุ่มแล้วค่ะเตรียมการเลยค่ะทุกคน
อ่าไปเราจะนอนกันแล้วนะ อ๋อชิสบัสเหรอคะลูก
น้องน้องไม่กินนมแล้วน้องกินนม น้องยังไม่
น้องกินนมหมดยังคะลูก
น้อง
อ่าไปกินนมให้หมดนะ
พี่เซราเก็บเลยค่ะ
น้องกินนมให้หมดก่อนได้ไหมคะ ค่อยค่อยเก็บอะลูก
น้องซี
เซล่าไม่เปิดตู้เย็นเล่นเองนะ เอาเอาลูกบอลไปเก็บให้หมดด้วยนะคะ ทำอะไรพอแล้วพอแล้วพอแล้ว ปิดประตูค่ะ ปิดจึ๊บ นะเดี๋ยวหนีบ เดี๋ยวมือหนีบ
น้องน้องชินยาอันอันนั้นยา
โอเคกิน
ชุดใหญ่เลยของน้อง CELINE อันนี้ อ่ะอ๋อ
โอเค bye bye เซล่า bye bye ค่ะ
บาย
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่น่าเดี๋ยวจะ